ณ ดินแดนอีสานที่สายลมของประวัติศาสตร์ยังแผ่วเบาอยู่ในสายลม มีตำนานที่เล่าสืบต่อกันมากว่าพันปี พระธาตุที่สร้างขึ้นจากความอัศจรรย์ของต้นมะขามตายแล้วฟื้นคืนชีพ พระอังคารธาตุของพระพุทธเจ้าที่มิอาจหาที่บรรจุได้ในพระธาตุพนม กลับมีชะตาลิขิตให้มาหยุดลงที่ดอนเล็กๆกลางป่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับปาฏิหาริย์ได้หลอมรวมกันที่นี่ นับตั้งแต่การเสด็จดับขันปรินิพพานขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หลังจากถวายพระเพลิงแล้ว พระบรมสารีริกธาตุได้ถูกแจกจ่ายไปประดิษฐานตามที่ต่างๆ พระสารีริกธาตุกะโหลกศีรษะถูกคติการพรหมอัญเชิญไปประดิษฐานไว้บนเทวโลก พระธาตุเขี้ยวหมากแงหรือพระเขี้ยวแก้วพระอินทร์ได้นำไปไว้ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนพระธาตุกระดูกด้ามมีดหรือพระรากขวัญ พญานาคได้อัญเชิญไปไว้ในเมืองบาดาลครับ โมรียกษัตริย์เจ้านครโมรีซึ่งอยู่ในดินแดนกัมพูชาปัจจุบัน ทราบข่าวภายหลังจึงได้เพียงพระอังคารธาตุหรือฝุ่นจากพระเพลิง แล้วนำไปบรรจุไว้ในนครของตนต่อมา เมื่อพุทธศักราชล่วงมาได้สามปี พระมหากัสสปะเถระ พร้อมด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ได้นำพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนอกไปประดิษฐานไว้ที่ภูกำพร้า หรือพระธาตุพนมในปัจจุบัน พระยาหลังเขียวและพระอรหันต์อีกแปดองค์ก็ได้อัญเชิญพระอังคารธาตุจากเมืองโมรีเพื่อนำไปบรรจุร่วมกันครับ ในระหว่างการเดินทางคณะพระอรหันต์ได้มาถึงพื้นที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นดอนราบเรียบ มีห้วยไหลผ่านรอบและมีต้นมะขามใหญ่ที่ตายแล้วเหลือเพียงแก่น เป็นเวลาพลบค่ำพื้นที่นั้นจึงถูกเลือกให้พักแรมและได้นำพระอังคารธาตุไปวางพักไว้บนแก่นของต้นมะขาม รุ่งเช้าทั้งคณะออกเดินทางต่อมุ่งหน้าสู่พระธาตุพนมครับ เมื่อไปถึงพระธาตุพนมกลับพบว่าได้สร้างเสร็จแล้วไม่สามารถนำพระอังคารธาตุบรรจุเพิ่มเติมได้ คณะจึงพากันเดินทางกลับโดยตั้งใจจะนำพระธาตุกลับสู่เมืองโมรี เมื่อกลับมาถึงดอนมะขามกลับพบว่าต้นมะขามที่เคยตายแล้วกลับผลิดอกออกใบเขียวชอุ่มไม่ทราบว่าเป็นเพราะเทพนิมิตหรืออำนาจแห่งพระธาตุคณะจึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์และได้สร้างพระธาตุครอบต้นมะขามนั้นพร้อมบรรจุพระอังคารธาตุไว้ภายในต่อมาจึงเรียกพระธาตุนี้ว่าพระธาตุขามแก่น หลังจากก่อสร้างพระธาตุพระยาหลังเขียวและบริวารได้ตั้งถิ่นฐานถาวรสร้างบ้านแปลงเมืองและสร้างวัดให้เป็นที่พำนับของพระอรหันต์ทั้งเก้าองค์ เมื่อกาลล่วงไปพระอรหันต์ทั้งเก้าองค์ได้ดับขันธ์ปรินิพพานชาวเมืองได้นำอัฐิธาตุบรรจุไว้ในพระธาตุองค์เล็กทางทิศตะวันออกของอุโบสถต่อมาจึงเรียกพระธาตุใหญ่ว่าครูบาทั้งเก้าเจ้ามหาธาตุและองค์เล็กว่าครูบาทั้งแปดครับ ตำนานที่สองกล่าวเพียงว่ามีพระอรหันต์เพียงสองรูปอัญเชิญพระอังคารธาตุมายังสถานที่นี้ส่วนตำนานที่สามเล่าว่าเดิมเป็นป่ารกร้างชาวบ้านเข้ามาจับจองที่อยู่อาศัยและพบว่าตอมะขามที่ตายแล้วกลับผลิดอกแตกใบใครลบหลู่จะมีอันเป็นไปชาวบ้านจึงเคารพบูชาและสร้างเจดีย์ครอบไว้พร้อมบรรจุพระธรรมคำสอนเก้าประการจึงเรียกเจดีย์ว่าพระเจ้าเก้าพระองค์หรือเจดีย์บ้านขามซึ่งต่อมากลายเป็นพระธาตุขามแก่นครับ พระธาตุขามแก่นเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นตั้งอยู่ที่วัดเจติยภูมิบ้านขามอำเภอน้ำพองห่างจากตัวเมืองประมาณสามสิบกิโลเมตรการเดินทางสะดวกโดยใช้ถนนขอนแก่นกาฬสินธุ์เลี้ยวซ้ายที่หลักกิโลเมตรที่สิบสองมีป้ายบอกทางตลอดสายครับ เดิมพระธาตุนี้เรียกว่าพระธาตุบ้านขามไม่มีประวัติหรือจารึกแน่ชัดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระราชสารธรรมมุนีได้บูรณะพระธาตุเปลี่ยนยอดไม้เป็นฉัตรโลหะและเปลี่ยนชื่อเป็นพระธาตุขามแก่นวัดบ้านขามก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดเจติยภูมิมีการเสนอว่าชื่อเมืองขอนแก่นเพี้ยนมาจากขามแก่น แต่จากการศึกษาพบว่าขอนแก่นเป็นชื่อดั้งเดิมไม่ได้เพี้ยนมาจากชื่ออื่นครับ พระธาตุขามแก่นมีฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสบัวคว่ำสองชั้นเรือนธาตุซ้อนสองชั้นปลียอดเรียวต่อเนื่องกันสามชั้นเชื่อมด้วยบัวรัดเกล้ายอดเป็นฉัตรโลหะห้าชั้นสูงจากพื้นถึงยอดประมาณยี่สิบห้าเมตรมีกำแพงแก้วล้อมรอบสูงประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรและมีประตูเข้าออกทั้งสี่ทิศพระธาตุนี้กำหนดอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สมัยวัฒนธรรมล้านช้างครับ พระธาตุขามแก่นไม่ใช่เพียงเจดีย์ที่ตั้งตระหง่านแต่คือร่องรอยของศรัทธาที่ยังหยั่งรากลึกในใจของผู้คน จากตำนานแห่งต้นมะขามที่ตายแล้วกลับฟื้น ถึงพระธาตุที่บรรจุพระอังคารธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกอิฐทุกชั้นขององค์พระธาตุล้วนเปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใสและเป็นอนุสรณ์ของกาลเวลา และให้เราทุกคนได้หยุดหายใจ และระลึกถึงพุทธคุณด้วยใจสงบ แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดศรัทธายังคงอยู่ไม่เสื่อมคลายครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ หากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ หากชอบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับ กดสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ